เมื่อย้ายบ้านอาจขนทรัพย์ไปได้ครบ พอย้ายภพ ทรัพย์สินก็บินหาย มีแต่บุญกุศลและบาปกรรมที่ติดไป พอย้ายภพ เรื่องน่ากลัวหลังจากตายเกิดขึ้นจริงนะโยม มายืนตรงนี้ก็ทำให้มองเห็นว่า เราทุกคนวันหนึ่งก็ต้องย้ายบ้านจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่น และจิตดวงนี้ตอนเป็นๆที่ได้สะสมสภาวะจิตแบบไหนไว้นะโยม มันก็จะไปสู่ ภพภูมิที่จิตนี้ได้สร้างไว้ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนว่าจิตนี่แหละที่เป็นตัวสร้างภพ ก็คือสร้างบ้านใหม่ เป็นบ้านใหม่ที่จะต้องไปเบื้องหน้าจริงๆนะพอย้ายบ้านทรัพย์สมบัติก็อาจเอาไปได้ครบ แต่พอย้ายภพทรัพย์สินก็บินหาย จริงๆนะโยม มันก็มีแค่บาปกรรมและบุญติดตามไป ตามจิตนี้ที่สร้างภพไว้ ซึ่งเราได้สร้างไว้เอง นะตอนนี้หลายคนก็ไปสร้างบ้านรอไว้แล้วโยม อุปมานะ อุปมายกตัวอย่างว่าเราได้ไปสร้างบ้านรอไว้ในที่ที่สว่างใส จะเรียกว่าสวรรค์หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เถอะ แต่ที่ที่ดี หลายคนได้ทำจิตไว้ดี นั่นคือการได้ไปสร้างไว้คอยเรียบร้อย เมื่อจิตนี้ดับลงวันหนึ่ง จิตดวงใหม่เกิดขึ้นก็ไปตามสภาพจิตตอนที่เป็นๆตอนนี้ได้สร้างจิตที่ดีเขาก็ไปตามสภาวะจิตตอนนี้ที่ได้สร้างไว้ นะบางคนก็ไปสร้างกระทะไว้คอย ต้มน้ำไว้คอยเรียบร้อยนะปลูกต้นงิ้วไว้คอยเรียบร้อย ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะไปขึ้นต้นงิ้วแล้ว ใกล้ที่จะไปลงกระทะน้ำร้อนแล้ว ใกล้ที่จะไปอยู่ในกองไฟแล้ว เพราะตอนเป็นๆตอนนี้จิตของเขาก็เหมือนอยู่ในกองไฟ เป็นคนที่ไม่ได้ดีเลย ศีลไม่มีเลย ธรรมไม่มีเลย นี่คือความน่ากลัวจริงๆ